สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมา สูตรเทียบชุดวัดใจถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวไปดูต้นคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะครับไปชมกันครับสูตรเทียบชุดวัดใจวันจันทร์นี้นะครับแล้วก็เป็นชุดตัวเด่นซึ่งถอดออกมาได้3คู่คือ73 79และ19ครับ73 79 19นี่คือถอดออกมาเป็นชุดเด่นนะเป็นคู่เด่นสำหรับงบน้อยนะครับมาตามกันต่อนะครับงวดวันพุธที่19พฤศจิกายน2568นี้นะครับสูตรเทียบชุดวัดใจยังคงเป็นตัวเดิมอยู่นะครับแตกต่างก็เฉพาะชุดที่เราคัดเน้นๆมาให้สำหรับคนงบน้อยนะครับไปดูชุดเต็มกันก่อนนะครับใครจะไปบนก็ได้จะไปล่างก็ดีนะครับไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับแต่ให้เนี่ยจำเพาะเจาะจงว่าล่างอย่างเดียวแต่ก็เผื่อไว้นะครับบนด้วยในสูตรเทียบชุดวัดใจจะมี 0 9 0 6 0 5 0 2 ครับ 4 9 4 6 4 5 4 2 แล้วก็ 7 9 7 6 7 5 แล้วก็ 7 2 1 9 1 6 1 5 1 2 นี่คือชุดเต็มของ สูตรเทียบชุดวัดใจนะครับมาดูชุดที่คัดเน้นๆให้เหมือนกับวันจันทร์ที่ผ่านมาแหมเข้าเฉพาะ 79 นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ชุดเต็มเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นเองนะครับ สูตรนี้นะครับเราคัดมาตัวเน้นๆซึ่งวันนี้จะมีตัวที่ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยก็คือ5ชุดนั่นเองนะฮะคัดเน้นๆให้มีอยู่5ชุดด้วยกันประกอบไปด้วย4 2 4 9 7 5 7 2 และชุดสุดท้ายครับ29นั่นเองครับ29เนี่ยไม่อยู่ในกลุ่มนะครับแต่เอามาให้นะครับแต่เอามาให้เผื่อเป็นเลขนำโชคกันแล้วกันนะครับหรือใครจะชอบชุดเต็มก็ไปล่างหรือไปบนก็ได้ไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะแต่ถ้าใครงบน้อยก็ไปชุดที่ผมคัดมาให้5ตัว5ชุดนั่นเองนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ